สวัสดีครับมาแล้วครับผม โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8:30 น.นะครับ อย่าลืมนะครับชมแล้วกดกระดิ่ง กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับ ครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะฮะวันที่ 6วันนี้ทำไมผมใส่หัวว่า7 สิงหาวันปืนแตก คือถ้าคนทั่วๆไปจะไม่ค่อยเข้าใจว่าวันปืนแตกคืออะไรนะฮะ สำหรับคนรุ่นใหม่นะฮะ ก็เป็นถ้าผมมันอดีตนะผมอดีตลูกเสือชาวบ้านครับเป็นประธานนะฮะเป็นประธานกลุ่ม8กับยานนาวานะฮะ คือจะศึกษาเรื่องนี้ดีครับเรื่องวันปืนแตกคือหมายถึงว่า เป็นวันที่7 สิงหา 2508 ครับ เป็นวันที่พรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยนะฮะ นำกำลังปะทะนะฮะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเขาเรียกวันปืนแตกไงเริ่มใช้อาวุธใช้กำลังนะฮะ คือที่แรกมันก็แค่ม็อบเมื่อธรรมดา ใช้อาวุธครับนะ แล้วก็เกิดลูกเสือชาวบ้านขึ้นมาแล้วครับนะมีการปราบปรามต่อสู้กันมาตลอดนะครับนะ จนเรียกว่า พรรคคอมมิวนิสต์ต้องสลายไป ตอนนี้ ที่ผมมาพูดวันนี้วันที่7 สิงหาเพราะอะไร เพราะว่ากลุ่ม3 นิ้วอ่ะ เขาจะใช้วันที่7 สิงหาพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ ปี 2564 นี่แหละ ทำไมเหรอครับเขาจะไปบุกวัง นี่แหละครับเหิมขนาดหนักนะฮะ แล้วไม่ทำไงล่ะมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ดีครับนะฮะ เพราะว่าเขาว่าจะไปบุกวังนะ จะไปทำไม จะไปกดดันให้ปลดนายก หรือว่า จะล้มสถาบันนี่แหละครับเป็นเรื่องใหญ่นะ ก็เลยฝ่ายความมั่นคงเตรียมรับมือเต็มที่นะครับนะฮะ แล้วก็ กลุ่มรักสถาบันก็จะรวมตัวสู้ครับนะเนี่ยมาแล้ว กลุ่มรักสถาบันนะครับเนี่ยตอนนี้ ผมก็เลยมาดูว่าวันที่7 สิงหาเนี่ยมันสำคัญกับประเทศไทยยังไงบ้างครับ ในประวัติศาสตร์มันก็มีนะ วันที่7 สิงหา 2112นะฮะ วันนั้นแหละครับกรุงศรีอยุธยาแตกครับ โดนกษัตริย์พม่าครับบุเรงนองผู้ชนะ10 ทิศนะครับนะ ยกทัพมาตีนะครับวันนั้นกรุงศรีแตกครับ มันทำให้จึงแตกครับเราก็เอาดวงมาดูว่าอ๋อตอนนั้นดวงเมืองอ่ะ คือว่าภูมิเมือง กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันตั้งในทำเลที่ไม่เหมาะ ตั้งอยู่กลางแม่น้ำอ่ะ แม่น้ำล้อมรอบเป็นเกาะเป็นเกาะนะฮะ มีแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำสแกกัง แม่น้ำเจ้าพระยานี่นะฮะ มันไหลสายครับนะฮะวิ่งเข้ามา แต่ในประเทศไทยต้องเข้าใจว่าเป็นธาตุไฟนะ สุโขทัยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเพราะว่าอยู่ในที่ดอน อยู่ในที่ดอนครับธาตุไฟก็ฟู พอไปอยู่กับน้ำก็ถูกดับไฟสิครับเลยแตกครั้งแรกเมื่อปี 2112 ครับนะฮะ ครั้งแรกเลยนะฮะเละเทะเลยนะครับนะฮะเสียกรุง ตอนนี้มาวันที่7 สิงหา 2508 ครับนะฮะพรรคคอมมิวนิสต์ ก็ที่อยู่ในตำบลเขาเรียกอะไร ตำบลนาบัว ตำบลนาบัวนะครับอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมครับนะฮะ กลุ่มนี้มันก็เป็นกลุ่มต่อเนื่องทายาทพรรคคอมมิวนิสต์ไทยนี่มันมีขึ้นเมื่อโอ้โหนานแล้ว เมื่อสมัยยุคโฮจิมินห์ที่อยู่ที่นี่แหละ แล้วตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาไปกู้ชาติเวียดนามอ่ะ แล้วมาเลย นี่มันตกทอดมานะฮะ เดิมทีใช้พรรคคอมมิวนิสต์สยามครับตอนหลังมาเป็นประเทศ พรรคคอมมิวนิสต์ไทยนะฮะเนี่ย วันนั้นนะครับวันที่ เสียงปืนแตกวันที่7 สิงหา 2508นะครับ ตรงกับวันเสาร์ขึ้น10 ค่ำเดือน 9 ปีมะเสงครับนะ ช่วงนั้นนะครับดาวอาทิตย์ก็อยู่ในราศีกรกฎนะครับนะ ดาวราหูก็อยู่ในราศีพฤษภนะครับ แล้วก็มี ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์นะครับนะ มันตรงกับวันที่7วันพรุ่งนี้ครับ วันที่7วันพรุ่งนี้นะครับนะฮะก็มีดาวอาทิตย์อยู่ในราศี กรกฎ แล้วมีดาวราหูอยู่ในราศีพฤษภครับ แล้วก็มีพุธกับศุกร์ก็อยู่ในราศีสิงห์ครับนะ เสร็จแล้ววันล่ะครับวันมันต่างกันครับวันเสาร์เหมือนกัน7 สิงหา 2564เนี่ยตรงกับวันเสาร์ นะครับแรม อันนี้เป็นแรมนะฮะแรม15 ค่ำ เดือน8หลังครับคือ8 2 หนครับปีฉลู แล้วมันเป็นยังไงครับ ต้องดูฤกษ์ครับ การทำงานใหญ่ต้องดูฤกษ์ครับนะฮะ คือหมายถึงว่ากลุ่ม3 นิ้วนี่นะฮะ เรียกว่ากลุ่มที่ ไม่ชอบรัฐบาลไม่ชอบประเทศไทยว่างั้นเถอะนะ คิดล้มล้างสถาบันนะครับก็ใช้วันนี้ จะบุกวังแล้วครับจะบุกวัง แล้วเป็นยังไงครับมันเป็นวันอุบาท เป็นวันอุบาท ถ้าเราเอาวันอุบาทมาทำงานใหญ่เนี่ยนะครับมันจะไม่สำเร็จ เหมือนตกอยู่ในบ่วงกรรมอ่ะไอ้กรรมเก่าอะนะฮะ เสร็จแล้วมันยังไงครับมันมีอุปสรรคมีปัญหา งานจะไม่สำเร็จนะเนี่ยเพราะว่าอุบาท ใช้วันผิดนะฮะ แต่เขาเอาวันสำคัญทั้งประวัติศาสตร์นะฮะ เสร็จแล้วทำไมล่ะครับมันเพชฌฆาตฤกษ์ด้วยโอ้โห เพชฌฆาตฤกษ์นี่นะครับเหมาะสำหรับอะไรครับ เหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่ใช้เป็นฤกษ์ปราบปรามโจรผู้ร้ายผู้ก่อความไม่สงบนะ แล้วเหมาะสำหรับพวกที่จะอาสางานใหญ่นะฮะช่วย นะครับปราบปรามนะครับนะฮะ โอ้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าวันนี้นะครับมันใหญ่ก็มีการใช้อาวุธหรือมีใช้การระเบิด ปิงปองอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ใหญ่แน่ วันเสาร์นะฮะวันที่7พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ ฉะนั้นต้องติดตามให้ดีครับนะฮะเพราะว่า มันไม่ใช่อ่ะมันหมดยุคอ่ะมันไปเอาฤกษ์ผิดอ่ะ เอาฤกษ์ผิดเอาวันผิดอ่ะคือวันที่7วันที่7เดียวก็รู้อยู่แล้วครับเป็นวันแห่งโอ้โห วันแห่งทุกโศกอ่ะวันผิดหวังอ่ะมันตรงกับวันเสาร์ด้วยนะฮะมันแรง แล้วก็ เลข7นี่มันก็อย่างที่บอกกันนะฮะมันมีทั้งดีและไม่ดี คือหมายถึงว่าถ้าทุกข์ยากลำบากนะ เจ็บป่วยทรมานนะครับนะอันนี้ก็ตาย ถ้าเราทุกข์ยากกับการงานที่ทำอยู่นะครับนะมีอุปสรรคปัญหาถ้าอดทนผ่านไปได้มันก็จะสำเร็จ ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ครับก็คอยติดตามดูกันแล้วกันนะครับนะฮะ วันปืนแตกนี่นะครับเพราะว่า เขาคิดงานใหญ่ครับบุกวังนี่แม่โห มันผิดแล้ว วังคือดาวอาทิตย์อ่ะ ดาวอาทิตย์แข็งครับเป็นมหาจักรทำอะไรยากนะทำอะไรยาก ผมไม่รู้นะ ผมก็ดูเพียงแต่ว่ามีดาวเสาร์เล็งเนี่ยวันที่7พรุ่งนี้นะฮะ ดาวเสาร์ดาวพลูโตเล็ง พลูโตนี่มันเป็นลัคนาของดวงเมืองอะนะ ฮะมัน แล้วดาวจันทร์ถึงด้วยดาวจันทร์มาด้วยนะฮะผมว่า โอกาสที่จะทำเร็จมันจะคือที่มีปัญหาตำหนิเขาว่ารัฐบาลนี่นะ พฤหัสมันเสียมันถอย นะดวงรัฐบาลมันถอยถูกดาวเนปจูนเนี่ยม็อบต่างๆเนี่ยมันร่วมนะร่วมอยู่ในราศีเดียวกันคือราศีกุมนะ เมื่อรัฐบาลมันอ่อนแอนี่แหละนะตอนนี้ มันก็เลยทำให้ฝ่ายเรียกฝ่ายตรงข้ามเหิมเกริมนะ คือไม่หยุดอ่ะ คือเขาจะมาทุกสายเลยนะ ก็ลองดูกัน ก็ต้องดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนี่ผมก็ดูทางดวงนะดูทางดวง แล้วในภาวะขณะนี้ คนป่วยติดเชื้อเนี่ย20,000 กว่าแล้วนะฮะ ตายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วทำมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เชื้อมันขยายไหมแพร่ไหม คือตอนนี้นะประเทศไทยมันหนักครับเหมือนก็โดนพม่า โจมตีอ่ะทีนี้คราวนี้เราโดนโรคอ่ะมันสงครามอ่ะ โดนโรคร้ายอ่ะนะฮะ โรคระบาดอ่ะโจมตี มาทุกด้านเลยนะมาทุกด้านเลย มีทั้ง อัลฟาเดลต้านี่มาใหม่แล้วครับอ่ะ มาแซมบ้าใช่ไหม <laughs> แล้วเบนด้าอะไรอย่างงี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมีแซมบ้ามาอีก <laughs> มาจากบราซิลนะเนี่ย คือตอนนี้ มันโอ้โหมันสับสนเยอะนะผมมองดูแล้วนะ คือจริงๆนะผมมองนี่นะรัฐบาลเนี่ยนะ ต้องเปิดใจกว้างนะโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข จะช่วยได้เยอะครับนะฮะ อย่างที่ผมบอกอะ เอาวัดเนี่ยเปิดเตียง เป็นโรงพยาบาลเอาเรียกว่าเตียงสนามนะโรงพยาบาลสนามสีเขียว สีเขียวนะฮะพวกสีเขียวเพิ่งมีอาการติดเชื้อใหม่ๆ หรือมีอาการที่น่า เรียกว่าน่าสนใจ นะ ก็เอาแพทย์แผนไทยเข้าไปรักษาก่อนเลย นะฮะด่านแรก แล้วถ้ามันหนักเอาไม่อยู่ก็เอาไปให้ โรงพยาบาลสนามสีเหลืองแพทย์แผนปัจจุบันเข้าไปผสม แล้วถ้าไม่ได้จริงก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันจะช่วยได้ฉะนั้นสนาก็เรียกว่าด่านแรกเนี่ยเตียงสีเขียวอ่ะก็โอกาสที่จะรอดเร็วขึ้นกลับบ้านได้เร็วขึ้น ถ้าไปปล่อยอยู่กับบ้านรักษาเนี่ยเรียบร้อยครับไม่รู้เรื่อง เราจะเอาหมอที่ไหนกระจายไปบ้านละหลังบ้านละหลังต่อมันได้ แล้วอธิบายมันไม่ได้ครับมันโอ้หลายๆอย่างครับนะก็แนะนำนะครับผมก็แนะนำหลายเรื่องที่มันดีกับสังคมนะกับประชาชนก็พูดกัน นะแต่เขาจะฟังไม่ฟังนั่นมันอีกสิ่งอีกอย่างนะครับนะตอนนี้มึนอ่ะ <laughs> ตอนนี้เบอร์แล้วนะเพราะตัวเลขมันขึ้นเอาขึ้นเอาก็อย่างที่ผมบอกอ่ะเราต้องแก้ดวงให้ถูกทางนะ เอามาทำบุญกันดีกว่าครับนะฮะเนี่ย ทุกคนจะได้ 0818284964 ครับนะ คงไปเรื่อยๆครับนะเพราะบุญเนี่ยมันก็จะส่งเสริมกันนะครับ วันนี้ คุณรุจิการ ตันนุกูลธนานันท์นะครับนะ ได้ส่งเงินมาทำบุญสร้าง ห้องน้ำนะสุขาปลดทุกข์ งวดที่3ครับ จำนวน 3,000 บาท รวมทั้งหมด3ครั้ง 9,000 บาทนะครับ สาธุครับยินดีในบุญนะครับ ตอนนี้อยากจะให้อาจารย์เก่งกาจนะ ช่วย ให้พรหลานสาว คือเด็กหญิง พิญญาพัฒน์ ตันนุกูลธนานันท์นะฮะ แล้วก็น้องจัสมิน เกิดเช้าวันที่6สิงหานี่แหละ วันศุกร์ที่6นะฮะออกวันที่ไม่ได้บอกพศนะฮะ วันนี้อ๋อตรงกับวันนี้พอดีนะครับนะฮะ อ๋อได้ครับก็จะขออวยพรนะฮะยังเป็นเด็กหญิงอยู่นะ ก็ขอให้ หนูเป็นเด็กที่สมบูรณ์ว่านอนสอนง่ายนะครับนะฮะ ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิเบียดเบียน ก็ให้สรรพสิ่งนะฮะ ในสากลโลกนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองนะครับนะฮะ ให้เด็กหญิงนะครับนะฮะ พิญญาพัฒน์ใช่ไหม เด็กหญิงพิญญาพัฒน์นี่นะครับนะฮะจัสมินนี่แหละ จงแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับโตวันโตคืนนะครับแล้วก็ให้เป็นที่รักนะฮะเป็นมิ่งขวัญของครอบครัวครับ
คุณแบ็คพิกสวัสดีค่ะเน็ตสีเขียวใช้งานไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
ตอนนี้มันหมดแล้วครับตอนนี้หมดแล้ว
คุณอุไร สวัสดีค่ะอาจารย์โหรเก่งกาจจงใจพระ
ครับ ครับ
คุณประพลสวัสดีครับอาจารย์ที่นับถือ
ครับ
คุณรุจิการสวัสดีค่ะอาจารย์และแอดมิน หนูส่งเงินสร้างห้องสุขาปลดทุกข์งวดที่3จำนวน 3,000 บาทสาธุยินดีในบุญค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอประเทศไทยจงรอดพ้นจากภัยร้ายทั้งปวงด้วยเถิดค่ะ
รอดแน่รอดแน่ไม่ต้องห่วงใจเย็นๆครับนะ
คนดีรอดพ้นภัย คนชั่วก็รับกรรมชั่วนั้นไป
ครับ
คุณทวินสวัสดีครับอาจารย์ยินดีในบุญครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณนิพนธ์สวัสดีเช้าวันศุกร์นี้ครับท่านเก่งกาจโหราจารย์สามภพอาวุโส ภูเก็ตดังแล้ว นักท่องเที่ยวถูกฆาตกรรมเสาเจ็ดสื่อสารอะไรจากนรกและสวรรค์ นรกต้องการคำตอบจากสวรรค์ จะทำอย่างไรกับมนุษย์ไทยวังเปรียบเทพ เด็กหนุ่มนรกคืนชีพ สมทบนปก.ปื๊ดไม่มาร่วมรายการนานแล้ว
<laughs> ปืนหายไปไหน ก็ตอนนี้ก็ยังมีแหม่มนะมาแหม่มมาเที่ยวเลยมั้ง ถูกฆาตกรรมนะถูกฆ่าที่ภูเก็ตนะ ก็ผมบอกแล้วว่าวันที่เปิดวันที่1 กรกฎาคมมันไม่ดี อังคารมันเสียอังคารหมายถึงเกาะนะเกาะต่างๆนี่แหละมันจะเป็นเหตุคือถ้ามันเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เรื่องดวงเรื่องดาวเนี่ยนะ มันก็ไม่เสียหายนะเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปบอกใคร เราก็แก้กันแบบให้มันถูกวิธีอ่ะ ไม่งั้นเรื่องผานาทีมันไม่ใช่มา 3,000 5,000 ปีแล้วครับนะ
คุณทอสสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณอุษาพรสวัสดีค่ะอาจารย์และทีมงานทุกท่าน
ครับ
ติดตามอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณเล็ก อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุยินดีในบุญครับ
ครับ
คุณกนิดารัตน์ ใครสะดวกเชิญไปคลังสินค้าดอนเมืองโรงพยาบาลสนามแห่งที่3ถวายองค์พระพันปีหลวงกันค่ะ
ครับ คือเอาสะดวกเลยเหรอไปฉีดวัคซีนหรือไปทำอะไรหรือจะไปนอนรักษาติดเชื้อเหรอครับนะ
คุณเลิฟมีสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณสุพิชาสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมว่าอยู่ที่บ้านดีกว่านะ คือถ้าเรารู้จักวิธีป้องกันนะ มันก็ โอเคนะมันก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะเพียงแต่ว่า คนที่มีอายุนะแล้วมีโรคประจำตัว แล้วก็ไม่มีลูกหลานอยู่คนเดียวนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาเพราะนี่ไม่มีใครปรึกษาสิครับนะ มันก็เลยบางทีก็นอนตายในบ้านมันเยอะนะเราต้องยอมรับว่าคนเราก็ต้องแบ่งเป็นหลายระดับนะ ตอนนี้ คือดูแลไม่ทั่วถึงเอางั้นดีกว่านะ เพียงแต่ว่าต้องอาศัยคนข้างบ้านแล้วครับนะมีน้ำใจแต่ตอนนี้เขาก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งนะกลัวเหมือนกัน กลัวติดเชื้อเหมือนกันนะครับนะทุกคนก็เอาตัวรอดอะนะ อย่าเข้าหลังว่าตัวใครตัวมันก็ได้นะฮะ เอาละวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ คิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนานะครับแล้วก็อย่าให้โควิดเข้ามาก้ำกลาย ทำอะไรก็ให้มีสตินะฮะแล้วท่านจะรอดปลอดภัยครับ สวัสดีครับ